วิธีเปลี่ยนเลนส์ Sniper ใน 1 นาที อันดับแรกเราเปิดกล่องขึ้นมา เราจะเจอ แว่นกันแดด 1 อัน นี่สีสวยซะด้วย พร้อมกับเลนส์ใสที่แถมมาให้ นะครับ นี่ ลุย อันนี้จะมีกิ๊บทั้งสองข้างนะครับ ให้งัดออกมาทั้งสองข้างนะครับ แกะกรอบล่างออกมา และกรอบล่างมันจะหลุดออกมาแบบนี้ นี่แน่ ออกมาแล้ว นี่ แล้วก็ในเลนส์ใสนะครับ จะมีกาดจมูก ให้เราแกะออกมาเพื่อที่จะมาใส่ในเลนส์ประหลอด นี่ แบบนี้ นี่กดลงไป นี่เท่ซะไม่มีอ่ะ นี้เราจะเปลี่ยนเลนส์ให้งัดตรงกลางออกก่อน และก็ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ เลนส์ก็หลุดออกจากกรอบแล้ว แล้วเราจับเลนส์ใส ใส่ด้านข้างก่อนนะครับ ใส่ด้านข้างทั้งสองข้าง และอย่าลืมตรงกลางด้วย กดมัน กดมัน นั่นแหละ เอากรอบด้านล่างนะครับ ใส่ทั้งสองข้างเหมือนเดิม สีสวยซะด้วย นี่ นี่ยัดเข้าแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้ว มีผ้าแถมให้ด้วย ผ้าอย่างดี เช็ดไปเลย อินเสิร์ตมา มีให้หลายสีให้เลือกซื้อ สแกน QR Code ดูก็ได้ หรือหน้า Facebook Fanpage JUST1 Thailand ก็ได้ แค่นี้นะ